เส้นเลือดขอดต้องดูแลตัวเองยังไง เส้นเลือด มันเป็นปัญหาที่เส้นเลือด เส้นเลือดเนี่ยคือหัวใจดูแล เส้นเลือดที่ขอดส่วนใหญ่จะเป็นเส้นเลือดดำไม่ใช่ส่วนใหญ่ก็คือทั้งหมดที่มันขอดเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วกัน จะเป็นเส้นเลือดดำอาจจะเป็นเส้นเลือดดำทีนี้เส้นเลือดดำที่มันอยู่ที่ขาส่วนใหญ่เราจะชอบขอดที่ขาใต้เข่าลงไปต้นขาใหญ่ก็มีหลังเข่าก็มี ไอ้พวกนี้มันจะเป็นเนี่ยเหมือนหลอดเลือดดำที่มันแบบเป็นเขียวๆออกมาอย่างเงี้ย แต่ทีนี้มันตีบ เลือดมันไปตกค้างอยู่ตรงนั้นมันวิ่งขึ้นไปไม่ได้ อนาโตมีของหลอดเลือดดำเนี่ยเขาจะมีลิ้น เขาจะมีลิ้น แล้วก็เขาก็ต้องมีกล้ามเนื้อในการดันให้หลอดเลือดของเราเนี่ยเปิดหดเปิดหดขยับเลือดของเราตีขึ้นไปเอาหลอดเลือดดำของเราเนี่ยกลับหัวใจ หัวใจก็บีบเลือดแดงกลับมา คนที่เป็นเส้นเลือดขอดก็คือคนที่ไม่มีกล้ามเนื้อ ความแข็งแรงความยืดหยุ่นของหลอดเลือดต่ำ สองเรื่องนี้เกิดขึ้นได้ยังไงอันนี้ก็คือเกี่ยวกับการกินนะท้องอืด กินอะไรไม่ดีเข้าไปทำร้ายหลอดเลือดทั้งหมดนะคะกลุ่มนี้เราจะชอบพูดว่าแป้งหวานมันนมดิบดองเย็นหรือกินอาหารมากเกินไปแล้วนั่งนานๆพอเรากินพลังงานเข้ามาเยอะๆแล้วร่างกายของเราจัดการไม่ได้เนี่ยมันก็จะไปกระทบหลอดเลือดของเราหลอดเลือดของเราจะยิ่งเสื่อม ระบบที่2ก็คือไม่มีกล้ามเนื้อไม่มีกล้ามเนื้อแปลว่าไม่ออกกำลังกาย และก็กินไม่ดี ร่างกายของเราจะไปสร้างกล้ามเนื้อใหม่ได้เนี่ยจะต้องกินดีพลังงานถึงจะดีขึ้นไปเลี้ยงกล้ามเนื้อเราถึงจะมีกล้ามเนื้อเราถึงจะมีกล้ามเนื้อแต่ว่าถ้าเรากินไม่ดีด้วยแล้วเราก็ไม่ออกกำลังกายด้วย มันก็จะเหลวมากมันก็ไม่มีตัวที่ช่วยพยุงหลอดเลือดเราก็จะเป็นเส้นเลือดขอดไม่หายรักษายังไงก็ไม่ดีขึ้นนะคะ งั้นถ้าเกิดว่าใครตอนนี้อยากขาสวย ให้กินให้ดีและออกกำลังกายและออกกำลังกาย ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนที่ทำงานนั่งนานๆยืนนานๆนะคะมันจะมีตัวช่วย support ตัวช่วย support ก็คือเราจะเรียกว่า ถุงน่องเพื่อสุขภาพเขาจะรัดเบาๆเขาจะรัดผิวหนังเราเบาๆเป็นตัวช่วยเล็กๆเหมือนคล้ายๆกล้ามเนื้อคล้ายๆกล้ามเนื้อในการดันเลือดของเรากลับขึ้นแต่มันไม่ใช่กล้ามเนื้องั้นเราต้องยังไงหมอทำให้คนไข้มีกล้ามเนื้อไม่ได้ถ้าคนไข้ไม่ออกกำลังกายทีนี้ในการรักษาทางการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการฉีดการปล่อยเลือดทำหาหมอจีนก็จะมีการปล่อยเลือดอะไรเงี้ยแต่มันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุใครที่ต้องการรักษาเส้นเลือดขอดหรือป้องกันเส้นเลือดขอดให้ตัวเอง ก็คือกลับมากินให้ดีแล้วออกกำลังกาย การออกกำลังกายเนี่ยไม่ใช่แค่ทำให้เรามีกล้ามเนื้อนะมันยังทำให้หลอดเลือดของเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ยืดหยุ่นดี